อาธัญญ่าแถลงไปปุ๊บนะคะ ก็แน่นอนแหละพอมีชื่อคนนึงเข้ามาเนาะก็น่าจะมีเป็นน้องที่สนิทละมั้งนะคะเพราะน่าจะแบบไปไหนมาไหนอยู่ในกลุ่มเดียวกันกับคุณอ๊อฟอะไรอย่างเงี้ยชื่อว่ามินดานะคะ
อืม
ก็ถูกโยงแหละว่าเฮ้ยคนนี้หรือเปล่า แฟนใหม่เธอหน้าคุ้นๆเพราะว่าจะมีเพจเจ๊มอยร้อยแปดไงเขาเคยออกมาออกมาใช้คำนี้
อืม
แล้วธัญญ่าไปเม้นไงพอธัญญ่าไปเม้นปุ๊บทุกคนก็บอกว่าอ่า
ยังไงซี
ประเด็นของคนนี้หรือเปล่าคนเม้นบนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะ
อืม
<laughs> ทุกคนก็จะแบบว่าในในเม้นเจ๊มอยเขาจะสนุกสนานมาก เขาก็จะแบบนึกว่าคนนี้แน่นอนเพราะธัญญ่าดันไปเม้น
อ่า
เอ่อแต่ว่าไม่ได้เม้นว่าหนูเองหรืออะไรอย่างนี้นะ ก็ไปเม้นแซวปกติเหมือนแบบ เอฟ ซี เพจอะนะคะ มินดาก็ออกมาพูดเหมือนกันบอกว่าเฮ้ยแฟนใหม่น่าคุ้นจังแล้วคนก็โยงเป็นเราเนี่ย เคยเจอหรือเคยคุยกันมาก่อนไหมกับทั้งคู่ มินดาบอกรู้จักรู้จักทั้งคู่เลยหนูเนี่ยรู้จักพี่อ๊อฟก่อนรู้จักมานานแล้วสี่ปีแล้วเที่ยวอยู่ในกลุ่มเดียวกันเป็นเพื่อนแก๊งเดียวกันเลยว่าง่ายแล้วพอเหมือนเขาไปเปิดตัวว่าเป็นแฟนกับธัญญ่าอะไรอย่างเงี้ยพี่อ๊อฟก็เฟดตัวออกจากกลุ่มไปก็โอเคก็เป็นมีไปมีฟงมีแฟนอะไรว่าไปนะคะเขาก็ไปมีแฟนก่อนหน้านี้ปกติเวลาไปไหนมาไหนเราไปกันเป็นกลุ่มแต่พอพี่อ๊อฟมีแฟนก็หายไปจากกลุ่มนะคะเขาได้กลับมาอยู่กับตัวเองในช่วงนี้เนี่ยเขาก็เหมือนแบบอ่ะกลับมาเจอเพื่อนซีมาเข้าแก๊งมาอะไรอย่างงี้ได้เจอเพื่อนมากขึ้นมินดาเขาก็เหมือนเป็นคนค่อนข้างตรงนะ
อืม อืม ค่ะ
ถ้าหนูแย่งเขาเนี่ยหนูจะกล้าออกมายืนตรงนี้เหรอหนูก็อายนะคะหนูไม่ได้แย่งและหนูไม่ได้เป็นมือที่สามเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าหนูรู้จักกับพี่อ๊อฟมาก่อนแล้วถ้าคิดว่าหนูจะรอเสียบหรืออะไรเนี่ยหนูหลายเห็นหลายคอมเมนต์แล้วนะเหมือนว่าจะว่าหนูคบซ้อนหรือเปล่าหรือว่ารอเสียบเนี่ยอยากจะบอกว่าไม่ใช่เลยค่ะนะคะมีเหตุการณ์ไหนที่คิดว่าพอจะทำให้เขาเข้าใจผิดว่าเป็นเราได้ไหมหลังจากที่พี่อ๊อฟเนี่ยเลิกกับแฟนนี่นี่นี่ แชทนี้
อ่า
นางก็ออกมาให้ดูเลยจ้ะบอกว่าพี่อ๊อฟเขาเคยส่งเป็นเพลงมาให้หนูนะ เนี่ยไอไอที่เป็นเสียงเนี่ยเป็นเพลงมาให้หนูนะหนูก็ถามว่าอันนี้ให้หนูปะคะเนี่ยเห็นปะอันนี้เสียงเหมือนโจ๊กโซคูเกินไปอันนี้ให้หนูปะคะไม่พูดไม่กล้าอวดเพื่อนเลยอะแล้วก็ฮ่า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 
อืม อืมยังไงอ่ะ
อันนี้น่าจะเป็นอันที่ธัญญาบอกว่ามีการลบจากทางคุณอ๊อฟ
อ่า
นะหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่เพลงอะไม่ได้เปิดฟังอะเพราะว่า
เออว่ามันเป็นเพลงอะไรเนื้อหายังไง
เขาแคปมาแค่รูปไงนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาฟังแล้วจะมาเล่าให้ฟังใหม่นะคะแต่ว่ามินดาเขาก็ตอบตรงนะเขาก็บอกว่าหลังจากที่พี่อ๊อฟเลิกกับแฟนก็ไปเที่ยวกับพวกเราใช่ไหมถ้าใครตาม ไอ จี หรือว่าเฟซพี่อ๊อฟเนี่ยก็จะเห็นว่าพี่เขาไปเที่ยวของเขาทุกวันอยู่แล้วแต่บังเอิญว่าวันนั้นเนี่ยเขาเที่ยวกับกลุ่มของมินแล้วหวยก็เลยอ่ะออกที่ฉันเพราะว่าบอกว่าเมื่อคืนเพิ่งไปเที่ยวกับผู้หญิงคนนึงมาแล้วมันดันเป็นแบบว่าเราสองคนก็เพิ่งไปเที่ยวกันมาอะไรอย่างนี้คือไปกันหลายคนในโต๊ะมีมินเป็นผู้หญิงคนเดียวก็จริงแต่ว่าผู้ชายมีสองคนมีพี่อ๊อฟกับน้องชายมิน
ค่ะ อ่า
ส่วนอีกสามคนก็เป็นเพื่อนสาวนะคะเป็นเพศที่สามไปสถานะเรากับอ๊อฟเป็นยังไงนักข่าวก็ถามเลยมินกับพี่อ๊อฟเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันค่ะ ยังไม่มีอะไรค่ะ อันนี้หนูไม่รู้เลยว่าจะมีโอกาสเรื่องอนาคตไหมอย่างสตอรี่ที่หนูโพสต์ไปเมื่อคืนมันมีแค่นั้นจริงๆ ไม่มีเรื่องอื่นนอกนอกเหนือจากนั้นเลย หนูยอมรับว่าช่วงนี้เนี่ยคุยกันบ่อยขึ้น เพราะว่าหลังจากที่เป็นประเด็นเนี่ยพี่เขาก็บอกว่ามันมีมาแบบนี้นู่นนี่นั่น หนูก็บอกว่าพี่ไม่ต้องไปซีเรียสเลยนะคะ แล้วถ้าสมมุติว่าหนูกับพี่อ๊อฟจะคบกันจริงเนี่ย ปัญหามันติดอยู่ที่ใครเหรอคะ
อืม
นี่อ่านตามนี้เลยนะ แต่ไม่รู้เสียงสูงหรือเปล่า อาจจะเสียงปกติก็ได้
น้ำเสียงยังไง
อ่ะ ปัญหามันติดอยู่ที่ใครเหรอคะ เพราะว่าเขาก็เลิกกันแล้วถูกไหมคะ แล้วหนูก็โสดค่ะ
อืม
พี่เขาก็โสด หรือเขาเลิกกันขาดแล้วนะคะ คือเขาเลิกกันขาดแล้วนะคะ นี่พยายามไม่ใส่น้ำเสียงนะ
อืมเขาเลยอ่ะ
เขาเลย ไม่มีเขามีอะไรเลย เรากลัวคนมองไหมว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นแบบนั้นจริงๆไม่ค่ะ
<laughs>
เพราะว่าที่ผ่านมาพูดคุยกันนะคะ ทางเราขอทักแชทมาดูแชททั้งหมด หนูกับพี่อ๊อฟคุยกัน หนูบริสุทธิ์ใจเอาไปเลยดูให้หมดให้สิ้น อันนี้เราเสริมเองนะ
อืม
เรื่องนี้คือทำให้เขาสงสัยหรือเปล่า น่าจะประมาณนั้นมั้งคะ อาจจะเป็นเรื่องแชทนะ พี่เขาก็ไปหารอยยิ้มของเขาทุกวัน คือที่อ๊อฟเคยพูดไงว่ายอมรับผิดเราไปหารอยยิ้มที่อื่นเองอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เนาะ นักข่าวก็ถามว่าหมายถึงเราหรือเปล่า หมายถึงเราใช่ไหม มินดาบอกพี่เขาก็ไปหารอยยิ้มของเขาทุกวันค่ะ แต่หวยมันดันลงหนูไง เขาก็ไม่เคยบอกด้วยนะว่าหนูเป็นรอยยิ้มเขาหรือเปล่า
อืม
ซึ่งอ๊อฟก็ไม่ได้บอกนะ เอาจริงๆนะนะคะ
อืม
น่าจะหลายคนอยู่ค่ะ แล้วนางก็ขำนะ
อืม
พี่ว่าเขาจีบหนูไหมล่ะ หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน ที่คุยคือมันก็มีประเด็นที่เกิดขึ้นตลอด มีล่าสุดก็ส่งเพลงอย่างที่ให้ดูเนี่ยนะคะ นะ ในความรู้สึกเราเราว่าไง แม่หนูก็รู้สึกว่าพี่เขาก็น่ารักดีค่ะ หนูก็โสด ใครทักมาก็คุย ใครทักมาก็จีบ หนูก็คุยได้หมด
อันนี้เริ่มมี feeling แล้วอันนี้เริ่มมี feeling แล้ว
นึกถึงแนวมินดาไง
อ๋อ <laughs>
เหมือนแบบ ถ้าเป็นพี่อะถ้าเป็นฝันนะมินดานะ
เออ
ถ้าเป็นพี่ก็แบบพูดกับเพื่อนแบบนี้อ่ะเมาส์มอยอย่างงี้ไงพี่เอเหมือนฝันเมาให้พี่เอฟังแล้วกัน
อ๋อ อืม โอเค
แต่ส่วนจะคบไม่คบอันนี้ก็ต้องดูกันไปยาวๆ
ค่ะ
ไม่ได้ปรึกษาค่ะนะคะ เรื่องของธัญญาไม่เคยปรึกษากับหนู จะอารมณ์ประมาณว่าผุดความในใจที่อึดอัดอะไรบ้างนะคะ ส่วนคอมเมนต์นู่นนี่นั่นเนี่ยหนูกับพี่อ๊อฟรู้จักกันมาก่อนในกลุ่มนะคะ ก็สนิทกันแต่หนูพี่อ๊อฟไม่เคยคบกันค่ะ ถ้าอยากจะสานสัมพันธ์หรืออะไรนะคะ พอหนูคิดแค่คิดเนี่ยก็รู้ว่าพี่เขามีแฟนอยู่แล้ว เราก็เป็นคนนอกวงการอ้าวสรุปเป็นคนนอกวงการใช่ปะน่าจะเป็นเด็กแบบ
อืมเพราะว่าเนี่ยอย่างที่ธัญญา
อินฟลูเอนเซอร์ท่านหนึ่ง
อย่างธัญญาบอกธัญญาที่รู้มาก็คือคนนอกวงการ
เออพอหนูรู้หนูก็ถอยเพราะหนูก็เป็นคนที่มีศีลธรรมไงไม่ไปแย่งของใครตอนนี้สนิทมากขึ้นไหมนักข่าวถามก็ได้คุยกันมากขึ้นเรื่องประเด็นที่เกิดขึ้นนี่แหละค่ะโกรธธัญญาไหมหนูไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงแต่หนูแค่รู้สึกเฟลเฟลว่าทำไมที่ผ่านมาเวลามีปัญหาหรือสงสัยเนี่ยจะถามมินตลอด
อืม
อ่ะก็ไปดูการสัมภาษณ์กันต่อน้องก็จะพูดนู่นนี่นั่นนั่นแต่ว่ามันนักข่าวก็จะถามเพื่อเพื่ออะไรสักอย่างมันก็จะแบบวนๆอะไรอย่างนี้นะคุณผู้ชมนะคะ
อืม
แต่ใดๆก็คือเราก็ได้คำตอบชัดเจนกับมินกับมินดาว่ารู้จักกันมาก่อนเป็นกลุ่มแก๊งกันก่อน แต่ว่าพอตอนมีแฟนเนี่ยอ็อฟก็มาเจอพวกเราน้อยลงมาเจอแก๊งพวกเราน้อยลง
อืม
แต่ช่วงหลังๆเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้เจอธัญญ่าหรือมีปัญหากันอะไรก็ไม่รู้แหละ ก็เริ่มมาเจอกับพวกเรานะคะ แล้วส่วนแชทเนี่ยก็คุยกันเรื่อยๆ ทักกันตลอด ก็เหมือนไม่ได้มีอะไรนะ ก็คุยแบบ
พี่น้องอืม
ทั่วไปอ่ะมีเพลงส่งให้ มีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย แต่เวลาที่เขาละหองละแหงหรืออะไร ก็จะกลายเป็นว่ามาขอดูแชทที่คุยกับมินดา
อืม
ว่ามีอะไรไหมอะไรอย่างไรนะคะ ซึ่งประโยคสุดท้ายตอนนี้เราสามารถยืนยันสถานะได้เลยใช่ไหม ไม่ได้เป็นมือที่สาม ไม่ได้คบซ้อนนะคะ และก็ไม่ได้แย่งของใครด้วยค่ะ
อืม
มันก็จะประมาณนี้ ซึ่งเอาจริงๆอ่ะเรื่องเนี้ย
ค่ะ
คนที่ตกเป็นมือที่สามก็ถ้ามันไม่จริงอย่างเงี้ย ก็ก็ถือว่าซวยเหมือนกัน
ใช่
แต่ว่าถ้าพูดเรากล้าการันตีเราบริสุทธิ์ใจเราพูดออกมาค่ะ ความจริงก็คือความจริง
ใช่เนาะ
<laughs> เออเดี๋ยวมันก็จะแบบ
เดี๋ยวเวลามันจะเป็นเครื่องพิสูจน์เอง
ออกมาเอง ใช่ คนคอมเมนต์ก็เบาๆหน่อยนะคะเผื่อมันไม่ใช่
ใช่ค่ะเพราะเราเออเพราะเราไม่ใช่เขาเราไม่ได้ไปอยู่ในที่เกิดเหตุกับเขา
เออ
เราอย่าไปอะไรเลยให้กำลังใจกับทุกฝ่ายดีกว่าว่าให้ทุกฝ่ายได้แบบใช้ชีวิตอย่างมีความสุขดีกว่าเนาะ
อืม เนาะ ใช่ นะคะอ่ะให้ผ่านไปธัญญ่าก็สวยเลิศเชิดนะคะ
สวยมากสวยมากจริง
ซีรีส์ใหม่น้องบอกหนูทำหน้ามาใหม่จมูกมาใหม่แล้วหนูก็ต้องแบบ move on ค่ะ
อื ม
นะคะแล้วสวยขึ้นจริง
สวยขึ้นจริงๆแล้วน้องโตเป็นสาวขึ้นมันก็เลยยิ่งดูสวยเปล่งประกายไปกันใหญ่เลยนะคะคอยติดตามผลงานน้องดีกว่าเพราะว่าน้องก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นศิลปินคุณภาพของเมืองไทยนะ
อืม อืมค่ะ